บางครั้ง สิ่งที่ทำให้เราท้อที่สุด ไม่ใช่เพราะเราล้มเหลว แต่เพราะเรามองเห็นคนอื่นไปได้เร็วกว่าเรา เราดูชีวิตของคนอื่นผ่านหน้าจอ เห็นเขาประสบความสำเร็จ มีบ้าน มีรถ มีชื่อเสียง แล้วก็เริ่มถามตัวเองว่า ฉันทำอะไรอยู่ ทำไมชีวิตฉันยังไม่ไปไหน แต่ในความจริง ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน และเราไม่ได้เกิดมาเพื่อวิ่งตามใคร บางคนวิ่งเร็ว เพราะเขาเริ่มก่อน บางคนต้องเดินช้า เพราะเขากำลังเรียนรู้จะก้าวอย่างมั่นคง และถึงแม้คุณจะเดินช้าแค่ไหน มันก็ยังดีกว่าการยืนนิ่งอยู่กับที่ เพราะทุกก้าวที่ช้า ก็ยังพาเราไปข้างหน้า คืนนี้ นุชอยากชวนคุณมานั่งฟังเรื่องของพิมพ์ หญิงคนหนึ่งที่เคยรู้สึกว่าตัวเองช้าเกินไปสำหรับโลกใบนี้ แต่สุดท้ายเธอได้เรียนรู้ว่า บางครั้ง ความช้า คือหนทางที่ชีวิตใช้สอนเราให้เติบโตอย่างแท้จริง
คุณเคยรู้สึกไหมว่าทุกคนรอบตัวเหมือนเดินไปข้างหน้าเร็วเหลือเกิน เพื่อนบางคนมีบ้าน มีรถ มีครอบครัว บางคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ฝัน แต่เรายังอยู่ตรงเดิม ยืนมองชีวิตคนอื่นผ่านหน้าจอ แล้วถามตัวเองเบาๆว่าทำไมฉันยังไปไม่ถึงไหนเลย บางครั้งเราไม่ได้ขี้เกียจ แค่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เรากลัวว่าจะพลาด กลัวจะเสียหน้า กลัวจะไม่มีวันเท่าทันใคร จนสุดท้าย เราเลือกไม่เริ่มเลย เพราะคิดว่ามันสายเกินไป แต่ความจริงคือ ไม่มีใครเริ่มได้พร้อมกัน ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือเส้นทางของแต่ละคน บางคนวิ่งได้เร็ว เพราะเขาเริ่มก่อน บางคนต้องเดินช้า เพราะเขากำลังเรียนรู้ที่จะก้าว ทุกก้าวที่คุณเดิน แม้จะช้า แต่ยังดีกว่าการยืนนิ่งอยู่ที่เดิม เพราะทุกก้าวคือคำประกาศเบาๆของหัวใจว่า ฉันยังไม่ยอมแพ้นะ อย่ากลัวความช้าเลย เพราะแม้แต่ดอกไม้ก็ไม่ได้บานพร้อมกันทุกดอก
พิมพ์ หญิงวัย 35 ปี ที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำหลังทำมาเกือบ 10 ปี ตอนแรก เธอคิดว่าจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีอิสระมากขึ้น แต่พอถึงวันที่ไม่มีตารางงาน ไม่มีเงินเดือนประจำ เธอกลับพบว่า อิสระก็มีราคาเป็นความกลัว ทุกเช้า เธอตื่นขึ้นมาโดยไม่มีใครรอคำสั่ง ไม่มีเสียงแจ้งเตือนจากหัวหน้า ไม่มี deadline ให้วิ่งตาม มีเพียงเสียงในใจที่ถามว่า วันนี้ฉันจะเริ่มจากตรงไหนดี พิมเคยฝันอยากเปิดร้านขนมเล็กๆของตัวเอง เพราะเธอรักการอบขนมตั้งแต่เด็ก เธอเริ่มซื้อตู้อบเล็กๆมาตั้งในห้องเช่า ทดลองสูตรใหม่ทุกวัน ดูคลิปสอน ดูสูตรในอินเทอร์เน็ต แต่ผลลัพธ์ไม่เคยเป็นเหมือนที่เห็นในจอ บางวันขนมไหม้ บางวันไม่ฟู บางวันใช้ของหมดทั้งวัน แต่สุดท้ายต้องเททิ้งทั้งหมด เธอนั่งมองเตาอบที่ยังอุ่นแล้วถามตัวเองว่า เราคิดผิดหรือเปล่านะ ที่เริ่มต้นใหม่ในวัยนี้ ทุกครั้งที่เปิดโทรศัพท์ เห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันโพสต์ภาพความสำเร็จ บางคนได้เลื่อนตำแหน่ง บางคนมีบ้านหลังใหม่ บางคนเปิดร้านแล้วลูกค้าแน่นทุกวัน พิมพ์ได้แต่นั่งมอง แล้วหัวใจเธอค่อยๆหดเล็กลง เธอไม่ได้อิจฉา แต่รู้สึกว่าตัวเองช้าเกินไป ช้าจนกลัวว่าจะไม่มีวันไปถึงจุดนั้น บางคืน เธอเปิดสมุดโน้ตที่จดแผนร้านขนมไว้ ดูรายการวัตถุดิบกับต้นทุนที่ต้องใช้ ตัวเลขในหน้ากระดาษเหมือนบอกเธอว่า เธอไม่พร้อมหรอก แต่ในอีกหน้ากระดาษหนึ่ง เธอเขียนไว้ตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจลาออกว่า ขอให้ชีวิตนี้ได้ลองทำสิ่งที่หัวใจรักสักครั้ง ทุกครั้งที่เธออ่านประโยคนั้น เหมือนมีบางอย่างในใจค่อยๆส่องแสงอุ่นขึ้น แม้นมันจะเป็นแสงเล็กๆ แต่ก็ยังพอทำให้เธอมองเห็นทางข้างหน้า พิมพ์ไม่ได้อยากเป็นคนเก่งที่สุด เธอแค่อยากเป็นคนที่ไม่ยอมยืนอยู่ที่เดิม แม้นจะช้า แต่ขอให้ได้เริ่ม เพราะในใจลึกๆ เธอยังเชื่อว่า การช้าไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่อาจแปลว่า ฉันกำลังเรียนรู้ในจังหวะของตัวเอง
ชีวิตหลังลาออกของพิมพ์ไม่ง่ายเลย ทุกวันเธอต้องต่อสู้กับความกลัวและความไม่มั่นใจ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือความสงสัยว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นี้มันจะพาเธอไปถึงไหน ทุกเช้า เธอตื่นขึ้นมาพร้อมคำถามในหัว วันนี้จะทำยังไงให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน แต่บางวันแค่จะลุกจากเตียงก็ต้องรวบรวมแรงใจทั้งหมดที่เหลืออยู่ ในห้องครัวเล็กๆ เตาอบสีเงินที่เธอซื้อด้วยเงินเก็บก้อนสุดท้าย กลายเป็นเหมือนเพื่อนเพียงคนเดียวที่เห็นน้ำตาเธอมากที่สุด พิมพ์ลองทำสูตรใหม่ๆทุกวัน แต่กว่าจะได้ขนมที่กินได้ ก็ต้องทิ้งไปหลายถาด เธอจดทุกสูตรไว้ในสมุดเล่มเดิม แต่ละหน้ามีคราบแป้งและรอยเปื้อนของน้ำตา บางวันเธออยากเลิก อยากกลับไปสมัครงานเหมือนเดิม เพราะมันง่ายกว่าการพยายามคนเดียวในความเงียบแบบนี้ แต่ทุกครั้งที่เธอจะถอดใจ เธอมักเห็นโพสต์ของคนที่ประสบความสำเร็จไวเกินไป คนที่บอกว่าใช้เวลาแค่3 เดือนก็ขายดีแล้ว เธออ่านแล้วใจหาย เพราะของเธอทำมา3 เดือนเต็ม ยังขายได้ไม่เลยสักชิ้น พิมพ์เริ่มถามตัวเองว่า หรือเราช้าเกินไปจริงๆ ความเงียบของบ่ายวันหนึ่ง เธอนั่งอยู่ตรงโต๊ะไม้ มองขนมที่อบเสร็จแต่ไม่สวยพอขาย เธอวางมือบนโต๊ะ แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ว่า พยายามแค่ไหนถึงจะพอ เสียงในหัวตอบกลับมาทันที ถ้าหยุดตอนนี้ทุกสิ่งที่ทำมาก็จะไม่มีค่าเลย คืนนั้นพิมพ์ยังไม่หลับ เธอนั่งดูเตาอบว่างเปล่าที่เย็นลง เหมือนกำลังมองไฟในใจตัวเองที่เริ่มมอด แต่แม้จะเหลือแค่ประกายเล็กๆ เธอก็ยังไม่ยอมเป่าให้ดับ เพราะในความเหนื่อยนั้น เธอยังรู้ว่า เธอยังอยากสู้ และนั่นเองคือสิ่งเดียวที่ยังทำให้เธอยังเดินต่อ แม้จะช้า แม้จะไม่มีใครเห็น แต่เธอรู้ เธอยังไม่ยอมแพ้
บ่ายวันหนึ่ง หลังจากเหนื่อยมาทั้งสัปดาห์ พิมพ์ตัดสินใจออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้าน เธออยากสูดอากาศบ้าง เผื่อจะได้แรงใจกลับมา แสงแดดอ่อนๆของบ่ายคล้อยลอดผ่านยอดไม้ เสียงนกเบาๆ และกลิ่นหญ้าหลังฝนตกทำให้เธอรู้สึกสงบ เธอเดินช้าๆอย่างไร้จุดหมาย จนสายตาไปสะดุดเข้ากับชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ข้างทางเท้า ถือพลั่วเล็กๆ และต้นกล้าในมือ พิมพ์มองดูเขาค่อยๆ ขุดดิน มือที่สั่นนิดๆจากอายุ แต่ยังคงมั่นคงในจังหวะของตัวเอง เธอยืนมองอยู่เงียบๆ จนอดไม่ได้ที่จะถาม คุณลุงปลูกต้นไม้นี่หรอคะ ชายชราเงยหน้าขึ้น ยิ้มอย่างใจดี ใช่ครับ ต้นมะม่วงนี่แหละ
พิมพ์มองต้นกล้าเล็กๆในมือเขาแล้วหัวเราะเบาๆ กว่าจะโตคงใช้เวลานานเลยนะคะ ชายชราวางพลั่วลง หันมามองหน้าเธอด้วยแววตานิ่งลึก ก็นานสิ แต่ถ้าไม่เริ่มปลูกตั้งแต่วันนี้ มันจะไม่มีวันโตเลย ประโยคสั้นๆ แต่เหมือนสะกิดใจพิมพ์แรง เธอยืนนิ่งไปสักพัก ก่อนจะนั่งลงข้างเขาอย่างไม่รู้ตัว ชายชรายังคงค่อยๆ ตักดินกลบต้นไม้ มือของเขาเปื้อนดิน แต่สีหน้าเต็มไปด้วยความสุข คนส่วนใหญ่ไม่กล้าปลูกต้นไม้ เพราะกลัวไม่ได้เห็นตอนมันออกผล แต่ผมว่าการได้เห็นมันโตวันละนิดก็เพียงพอแล้ว พิมพ์เงียบไปนาน คำพูดนั้นทำให้เธอคิดถึงเตาอบในห้องเล็กๆของตัวเอง คิดถึงขนมที่เธอทำไม่สำเร็จ และทุกครั้งที่เธอรู้สึกยังไม่ถึงไหน เธอก็ลืมไปว่าทุกวันที่เธอลุกขึ้นมาลองใหม่ มันก็คือการลงมือปลูกเมล็ดเล็กๆของตัวเองเหมือนกัน เธอมองดูต้นกล้าที่เพิ่งถูกกลบดินใหม่ๆ ใบอ่อนสองใบสั่นไหวตามลม มันยังเล็กแต่มีชีวิต ชายชราพูดปิดท้ายด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน อย่ากลัวความช้าเลยนะหนู เพราะทุกสิ่งที่งอกงามจริงๆ มันต้องใช้เวลา พิมพ์ยกมือไหว้ขอบคุณก่อนจะลุกขึ้น แต่ขณะที่เดินกลับ เธอรู้สึกว่าหัวใจตัวเองเริ่มเติบโต ไม่ใช่เพราะได้คำปลอบใจ แต่เพราะได้เห็นความหมายของการเริ่มต้นอีกครั้ง
หลังจากที่พิมพ์นั่งฟังเงียบอยู่พักใหญ่ ชายชราก็เริ่มพูดขึ้นอีกครั้ง เสียงของเขานุ่มและนิ่ง เหมือนเสียงของคนที่ไม่รีบไปไหนอีกแล้วในชีวิต หนูรู้ไหม ต้นไม้ทุกต้น ใช้เวลาไม่เท่ากันหรอก เขาหันไปมองต้นกล้าที่เพิ่งปลูก บางต้นโตเร็ว เห็นผลในไม่กี่เดือน แต่บางต้นต้องใช้เวลาหลายปี กว่ารากมันจะลึกพอจะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง พิมพ์ฟังแล้วใจเริ่มนิ่งลงอย่างประหลาด ชายชราพูดต่ออย่างช้าๆ คนเราก็เหมือนกันนะหนู ไม่จำเป็นต้องโตเร็วเหมือนใคร เพราะถ้ารากยังไม่มั่นคง ต่อให้ลำต้นสูงใหญ่แค่ไหน วันหนึ่งก็ล้มได้ง่ายๆเหมือนกัน เขาหยุดพลางปัดดินออกจากมือ ช่วงเวลาที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จริงๆ แล้วข้างใต้ดินมันกำลังทำงานหนักที่สุด รากกำลังหยั่งลึก เพื่อเตรียมตัวรับแสงวันหน้า
คำพูดนั้นทำให้พิมพ์เงียบสนิท เธอรู้สึกเหมือนเขากำลังพูดถึงชีวิตของเธอโดยตรง เธอที่กำลังพยายามอยู่ทุกวัน แม้ยังไม่เห็นผลลัพธ์ แต่บางทีสิ่งที่เธอทำอยู่นั้น ก็อาจเป็นการฝึกรากในใจให้แข็งแรงขึ้นทีละน้อย ชายชรามองหน้าเธอแล้วยิ้มบาง อย่าวัดค่าของชีวิตด้วยความเร็วเลยนะ เพราะบางครั้งสิ่งที่ค่อยๆมาจะอยู่กับเราได้นานกว่าเสมอ พิมพ์ถามเบาๆ แล้วถ้าเราช้ามากจนไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จล่ะคะ ชายชราหัวเราะเบาๆ ก็ให้ถือว่ากำลังฝึกความอดทน เหมือนดอกไม้ที่บานช้ากว่าดอกอื่น มันอาจไม่เด่นตอนแรก แต่พอบานแล้วมันอยู่ได้นานกว่าใคร เธอหัวเราะทั้งน้ำตา เพราะทุกคำพูดนั้นช่างเรียบง่ายแต่ตรงหัวใจ ชายชราพูดต่ออีกประโยคหนึ่งที่กลายเป็นเสียงก้องในใจพิมพ์ไปอีกนาน ชีวิตไม่เคยสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้น สิ่งเดียวที่สายคือวันที่เราหยุดเชื่อว่าเราทำได้ต่างหาก พิมพ์มองไปที่ต้นกล้าเล็กๆอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ได้เห็นมันเป็นต้นไม้เล็กๆที่ต้องรออีกนาน แต่เห็นเป็นชีวิตที่กำลังเติบโตเหมือนเธอเอง
หลังจากวันนั้น พิมพ์กลับมาที่ห้องเล็กๆของเธอ พร้อมหัวใจที่เบาขึ้น บนโต๊ะทำงานยังมีสมุดสูตรขนมเล่มเดิม แต่วันนี้เธอเปิดมันด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่ความกลัว เธอเริ่มต้นวันด้วยการอบขนมอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่ได้คาดหวังให้มันออกมาสมบูรณ์ แค่ได้ลงมือ เธอก็รู้สึกว่าวันนี้เธอก้าวไปข้างหน้าแล้ว เสียงเตาอบที่ทำงาน กลิ่นแป้งและเนยที่เริ่มฟุ้งในอากาศ เธอรู้สึกเหมือนกำลังปลูกต้นไม้ของตัวเองในครัวเล็กๆแห่งนี้ วันแล้ววันเล่า เธอยังล้ม ยังทำพลาดอยู่บ้าง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ เธอไม่ตีค่าความล้มเหลวว่าเสียเวลาอีกต่อไป เธอเริ่มเห็นว่าทุกครั้งที่พลาด มันคือหนึ่งก้าวเล็กๆ ที่สอนให้เข้าใจมากขึ้น บางวันเธอลองขายขนมให้เพื่อนบ้าน บางวันลองโพสต์รูปในเพจเล็กๆของตัวเอง ยอดขายยังไม่มาก แต่มีคนส่งข้อความมาบอกว่า ขนมของคุณมีความอบอุ่น เหมือนคนทำมีความสุขตอนอบเลยค่ะ พิมพ์อ่านแล้วน้ำตาไหลเงียบๆ เพราะเธอรู้ว่า นี่แหละ ผลแรกของต้นไม้ในใจที่เธอปลูกไว้ ทุกเย็นหลังเลิกทำขนม เธอมักรดน้ำต้นไม้ในกระถางหน้าห้อง ต้นไม้ที่เคยเหี่ยวเฉา เริ่มแตกยอดเล็กๆขึ้นมา เธอหัวเราะเบาๆ และพูดกับมันว่า โตช้าก็ไม่เป็นไรนะ ขอแค่ยังโตอยู่ และนั่นเองคือสิ่งที่เธอพูดกับตัวเองเช่นกัน วันหนึ่ง ขณะพิมพ์นั่งจิบกาแฟในสวนเดิม เธอเห็นชายชราที่ปลูกต้นไม้นั่งอยู่ที่เดิม ต้นมะม่วงต้นเล็กในวันนั้น ตอนนี้มีใบใหม่ขึ้นอีกหลายใบ พิมพ์ยกมือไหว้ ยิ้ม และพูดเบาๆว่า มันโตขึ้นจริง ๆ ด้วยค่ะ ชายชรายิ้มตอบ เห็นไหม มันไม่รีบ แต่มันก็ไม่หยุด พิมพ์หัวเราะทั้งน้ำตา เพราะคำพูดนั้นไม่ใช่แค่พูดถึงต้นไม้ แต่มันคือคำที่พูดถึงเธอ ตั้งแต่นั้นมา เธอไม่กลัวคำว่าช้าอีกเลย เพราะเธอเข้าใจแล้วว่า ความช้าไม่ได้ทำให้เราแพ้ แต่มันทำให้เรามีเวลารู้จักเส้นทางของตัวเองมากขึ้น ในชีวิตของเราไม่มีใครเริ่มต้นได้พร้อมกัน บางคนวิ่งเร็ว เพราะเขารู้เส้นทางตั้งแต่ต้น บางคนต้องเดินช้า เพราะเขากำลังเรียนรู้ว่า ทางไหนคือของตัวเอง แต่ไม่ว่าความเร็วของเราจะต่างกันแค่ไหน สิ่งที่สำคัญที่สุด คือ เราไม่หยุดเดิน เพราะแม้แต่ก้าวเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่มีความหมาย ก็ยังพาเราออกจากจุดเดิมทีละนิด และทุกก้าวที่ช้า ยังดีกว่าการยืนอยู่ที่เดิมอย่างหมดหวัง อย่ากลัวว่าคุณจะช้าเกินไป อย่ากลัวว่าจะเริ่มใหม่ตอนอายุเท่านี้จะสายไป เพราะต้นไม้ทุกต้นมีฤดูกาลของมัน บางต้นผลิดอกเร็ว บางต้นรอฝนอยู่นาน แต่สุดท้ายทุกต้นก็เบ่งบานในเวลาที่เหมาะของมันเอง พิมพ์เข้าใจแล้วว่า เส้นทางของเธอไม่ได้ต้องเหมือนใคร เธอแค่ต้องซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเอง และกล้าที่จะเดิน แม้ไม่มีใครเห็น คืนนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองช้า ลองถามหัวใจตัวเองเบาๆ ว่า
วันนี้ฉันได้ก้าวไปข้างหน้าหรือยัง ถ้าคำตอบคือได้ก้าว ไม่ว่าก้าวเล็กแค่ไหน ขอให้คุณภูมิใจกับมัน เพราะคุณกำลังเติบโตอยู่จริง ๆ เพราะทุกก้าวที่ช้าลง ยังดีกว่าคนที่ไม่เริ่มก้าวเลย
บางทีความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่การไปถึงเร็ว แต่อยู่ที่เรายังมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ระหว่างทาง